สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทยานีบุษดี วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณครูภัทราวุฒิโตจีน ครูผู้ให้สัมภาษณ์ในเรื่องของการเป็นครู เรามาเริ่มสัมภาษณ์คุณครูกันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูอ่าก่อนอื่นขอสอบถามคุณครูว่าทำงานอยู่ที่ไหนแล้วก็สอนอยู่ในระดับชั้นไหนคะ
ครับสวัสดีครับพี่ชื่อภัทราวุฒิโตจีนนะครับตอนนี้เป็นครูพิเศษสอนอยู่แผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ กลุ่มวิชาภาษาไทยวิทยาลัยเทคนิคชัยนาทนะครับซึ่งพี่ได้รับหน้าที่มอบหมายให้สอนอยู่สี่รายวิชาด้วยกัน รายวิชาแรกอยู่ในระดับชั้นปวชนะครับคือรายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน ส่วนอีกสามวิชานะอยู่ในระดับชั้นปวสนะครับคือวิชาทักษะภาษาไทยเชิงวิชาชีพ รายวิชาโครงงานสองแล้วก็รายวิชาการคิดอย่างเป็นระบบครับสอนอยู่สี่วิชาด้วยกันครับทั้งปวชและปวส
ค่ะเราแล้วเราก็จะมาเริ่มคำถามแรกนะคะก็คืออ่าเพราะเหตุใดจึงเลือกที่จะประกอบอาชีพครูคะ
ครับ อืมครับจริงๆแล้วเนี่ยพี่เนี่ยตอนที่เรียนอยู่สมัยประถมอะนะเพื่อนชอบให้มาสอน คือเหมือนชอบถามเราอะการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ เราก็จะสอนเพื่อนสอนการบ้านเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็เลยเออมีความรู้สึกอยากเป็นครูตั้งแต่สมัยประถมนะครับจนมาเรียนมัธยม ก็ เรียนมัธยมแล้วก็มาพบไอดอลคือพบแบบอย่างความเป็นครูนะเป็นอาจารย์ภาษาไทยนะสองท่านด้วยกันก็เลยมีไอดอลมีแบบอย่างในการเป็นครูนะครับก็เลยตั้งใจที่จะเรียนครูพอจบม หกปุ๊บก็ไปสมัครมหาวิทยาลัยนะก็โชคดีที่ได้ คณะวิทยาลัยการศึกษานะเป็นวิทยาลัยการศึกษาของมหาวิทยาลัยพะเยานะครับก็ได้เรียนครูจบครูมาปุ๊บก็ได้ทำงานเป็นครูซึ่ง ซึ่งก็ สม ตามความตั้งใจครับตั้งแต่สมัยประถมอยากเป็นครู
อืมแล้วคุณครูคิดว่าการเป็นครูที่ดีนะคะควรปฏิบัติตนอย่างไรบ้างคะ
จริงๆแล้วการเป็นครูที่ดีเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจะต้องมีความรู้คือมีความรู้ความสามารถไม่ใช่ว่าจะเชี่ยวชาญในเรื่องการสอนอย่างเดียว ครูที่ดีจะต้องมีคุณธรรมนะครับควบคู่ไปด้วยซึ่งคุณธรรมพื้นฐานของการเป็นครูก็คือจรรยาบรรณวิชาชีพครูซึ่งครูทุกคนเนี่ยจะต้องยึดถือในเรื่องของหลักจรรยาบรรณเอาไว้ซึ่งพี่จะ มีคติอยู่อ่าสามอย่างนะครับสามอย่างซึ่งเป็นคำสั้นๆคำว่าเต็มที่เต็มคนและเต็มใจไอ้คำว่าเต็มที่เนี่ยหมายความว่าเมื่อพี่ได้รับมอบหมายให้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาใดนะหรือว่าในแผนกไหนห้องไหนพี่ก็จะจัดการเรียนการสอนในจัดการในเรื่องของการเรียนการสอนนั้นให้เต็มที่นะครับในเรื่องของเต็มคนเราจะต้องรักษาสุขภาพรักษาทั้งสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตของเราให้พร้อมนะเป็นคนที่เต็มร้อยอยู่เสมอและในเรื่องของเต็มใจนะครับคือมีจิตใจที่ไม่เอ็นเอียงนะครับแล้วก็ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวนะครับอันนี้ก็คือคติที่พี่ถืออยู่เต็มที่เต็มคนแล้วก็เต็มใจ ครับ
อืมก็ถือว่าเป็นเอ่อความคิดแนวคิดที่ดีมากเลยนะคะก็ก่อนจะจบการสัมภาษณ์ขอให้คุณครูเอ่อให้ข้อคิดแนวคิดสำหรับผู้ที่ประกอบวิชาชีพครูอยู่แล้วก็กำลังตัดสินใจที่จะประกอบวิชาชีพครูนี้หน่อยค่ะ
ครับถ้ามีความตั้งใจนะอยากจะเป็นครูแล้วนะครับไม่ อย่าไปเอ็นเอียงนะตั้งใจที่จะเรียนแล้วก็นะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จซึ่งความสำเร็จนั้นไม่ใช่สิ่งที่ได้มาด้วยความบังเอิญนะครับมันได้มาด้วยความมานะภาคเพียรและความเพียรพยายามของเรานะความตั้งใจของเราเองครับ
ค่ะค่ะขอบคุณพี่ภัทรวุฒิโตจีนมากเลยนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวจบการสัมภาษณ์เท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ